สวัสดีครับ วันนี้มา test ตู้สูตร bandpass 10 นิ้วกันนะครับ มาลองชมกันว่าจะดังขนาดไหนนะฮะ มาชมกันก่อนนะฮะ ระยะ 15 เมตร ระยะ 15 เมตรถึง 20 เมตรนะครับ ชุดว่างบประมาณชุดนี้อยู่ราวๆ 20,000 นิดๆนะฮะ มาครับ ลองมาชมกันบ้างครับว่าด้านในใส่อะไรครับถึงเสียงได้ระดับนี้ ลองมาชมกันหน่อยฮะ เริ่มจากตัวแรกนะครับ เริ่มจากตัวแรกคือ front นะฮะ front เป็นของ JVC นะครับ ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ pre เป็นของ Formula X ตอง 6 นะครับ รุ่นนี้ Made in USA นะครับ แล้วถัดไปก็เป็น power ขับเสียงกลางของ Blue Wave นะฮะ ขับกลาง 6 นิ้ว 4 ดอกนะฮะ เหลือๆครับผม ใส่พัดลมระบายความร้อนอีก 2 ตัว ไว้สำหรับดันยาวนะฮะ แล้วก็ดอกเสียงกลางเป็นของ Kingdom นะฮะ อันนี้เป็นแบรนด์ไทยส่งนอกนะครับ แล้วก็เสียงแหลมเป็นของดีคอนนะฮะ ซีคอนของ USA แล้วก็โรเกอร์นะฮะ นี่เป็นงานไทยนะครับ ทั้งคู่ ชุดเสียงกลางก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็มีตู้ sub bandpass 10 นิ้ว 1 คู่นะครับ เป็นงานแบรนด์ของ CR นะฮะ แล้วลองมาดูชมด้านหลังกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ด้านหลังก็อีกเช่นเคยครับ มีพัดลม 2 ตัวนะฮะ ระบายความร้อนไว้สำหรับดันยาวๆนะครับ นี่มีชุดฟิวส์ระบบตัดไฟนะฮะ เวลามีปัญหาจะมีชุดฟิวส์ระบบนี้ แล้วก็มี capacitor ของเกาหลีนะฮะ อีก 6 ลูก ไว้จ่ายกระแสไฟไม่ให้ตกนะครับ ให้กระแสไฟเดินเรียบครับ power ก็เป็นของ AD Audio ครับ เป็นงานเกาหลีนะฮะ อันนี้เป็นของลูกค้านะ ลูกค้าจัดชุดมานะครับ switching นี่ก็สั่งประกอบจากอุบลราชธานีนะครับ ไฟเหลือๆครับ 200 แอมป์ ส่วนตัวต่อตู้ชุดนี้ใส่ Speakon อย่างดีครับของไลกิ 1 คู่ครับ ชุดระบบสายไฟเป็นสายทองแดงแท้ทั้งหมดนะฮะ นี่ชุดจ้ำหัวคีบประมาณนี้ครับ ส่วนระบบสายไฟนี่เป็นของ Red Lion ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็สายสัญญาณเป็นของ Blue Wave ทั้งหมดครับ มีล้อครับ มีล้อ4ล้อ ไว้สำหรับมีเบรกล็อกล้อด้วย ไว้สำหรับเข็นได้อะไรได้นะฮะ นี่ครับ งานก็จะประมาณนี้ โอเคนะฮะ เดี๋ยวลองมา test เพลงลูกทุ่งกันบ้างนะฮะ ฟังเสียงกันบ้าง เดี๋ยวลองฟังเพลงลูกทุ่งกันดูนะฮะว่าเสียงจะเป็นยังไงอันนี้ front เล่น USB ได้นะฮะ มาลอง จีฟัง dance กันไปแล้วลองมาฟัง ลูกทุ่งกันบ้างครับ แล้วก็เรื่องราคาของชุดนี้นะฮะอยู่ประมาณ 20,000 นิดๆนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักติดต่อกันมาได้นะครับ มาฟังลูกทุ่งกันก่อนครับผม ก่อนจะจากไป
งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญอยากแต่งอย่างเขาเหลือเกิ
10 นิ้ว 1 คู่นะครับ
น ขัดเขินที่ยังไรคู่
กำลังเสียงเหลือๆเลยนะ
อวยพรบ่าวสาวหลายคราวแอบนึกอดโซ ตัวเราไม่รู้ จะเจอเนื้อคู่วันไหน สู้งานสร้างตัวหวังมีครอบครัวสักวัน
ฟังเหลือๆเลยนะครับเสียงกลาง
ปัจจัยที่เขามีกันก็สรรหามาจนได้
ลองถอยฟังดูนะฮะ โอ้โหเบสลอยๆเลยนะ
บางทีสับสน ว่าทนทำไมทำไม เพราะไม่มีใคร ลงใจมาเป็นเจ้าสาวช่วยงานทุกคราวก็เหงาหัวใจทุกครั้ง ใกล้ความจริงบ้างก็คือนั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว รับของชำรวย ไปเก็บกี่ชิ้นแล้วเรา
โอเคครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ
ก็เฝ้า คอยว่า
กับช่างโจระยองนะครับสวัสดีครับ
งานแต่งใคร